สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องPANKANOKเองนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานไปขึ้นทางด่วนแล้วก็กลับมาบ้านนะครับ เราจะเริ่มจากบ้านคือที่เริ่มต้นนะครับ หมู่บ้านซอย10หมู่บ้านนัทยาซอย10นะครับ ไปที่แล้วก็เราก็ไปที่พญานาคเลยไปที่พญานาคอีก ไปโผล่ทางด่วนเลย แล้วเราก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิม ที่นี่โดยการไปที่ที่เราเคยขับมาตอนที่เรากลับหมู่บ้านนัทยานะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันเป็นตรงที่กลับนะครับ มันอยู่ไหน แต่มันมีที่สไลด์ลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันปะ
Okay.
อันนี้คือบ้านผม บ้านผมก็จะมีแค่นี้ นี่คือปูที่นอนมาโห ผมซื้อมานะครับเนี่ย อันนี้แม่ผมซื้อมา ผมนึกว่าซื้อมา โอเค ผมก็จะใส่รองเท้าแตะนะครับ ใส่แมสด้วยนะป๊า
นี่ไงใส่ละ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูจักรยาน นี่จักรยาน จักรยานที่ EP ที่พ่อ EP 14ที่ไปปั่นจักรยานกับพ่อผมกับครอบครัวกันนะครับ อ่ะป๊า
ยังนิ่มอยู่ป้าสูบลมแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่สูบลมกันนะครับไปตายแล้วพอผมเกิดการปวดเยี่ยวครับผมก็ปวดเยี่ยวนะ เดี๋ยวรอพ่อผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่สูบลมก็หาง่ายครับ ไม่รู้อยู่ไหน นี่ไง นี่คือที่สูบลมอ้าว นี่ไงที่สูบลมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เรายกไอ้เล็กไปดีกว่า ไม่หนักนะครับ ไม่หนักไม่หนัก ยังไม่หนักเลย มือเดียวก็ได้ นะแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมานะครับ ไปขี้ก่อน
Nope.
ไปขี้
เดี๋ยวเราก็สูบลมให้กับPANKANOKกันนะPANKANOKไม่ได้สูบนานแล้ว ลมแล้ว สามสิบพัน ลมแข็งๆจะได้ปั่นง่ายๆลื่นๆนะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นเสียงปั๊มน้ำ
โอเคครับเราได้เวลาในการไปปั่นจักรยานแล้วเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวPANKANOKจะมาดูสภาพตอนที่พ่อผมสูบยางเสร็จแล้ว โอ้สวยพอดีเลย ป๊าอะ ถือหน่อย จะเข็น มันมีลมแล้วเหรอลมแล้วนี่ ปะ
ป้าใส่รองเท้าแตะ
นี่แล้วเราก็ ง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าคนที่มีขาตั้งจะแบบ ง่ายมากเลยครับ นี่เราแค่ทำอย่างนี้เราแค่เอียงขวาเฉยๆ
เอาขาตั้งขึ้นหนึ่ง
ขาตั้งขึ้นเหรอ ที่เราขี่ลงไปเลยไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวป้าลงไปข้างล่างเดี๋ยวค่อยขี่ลงไป เข็นลงไปก่อน
ครั้งแรก8 ขวบในการขี่ ผมไม่กลัวนะเพราะว่า7
ขี่ลง
ขวบแต่7 ขวบ6 ขวบ
สบาย
เฮ้ย เสียงดีไหมเนี่ย
ไปเลย
ไปเลย
เหมือนฝนจะปล่อยๆนิดๆนะ
แต่เราไม่กลัว
ใช่
หรือเปล่า
<laughs> นี่เดี๋ยวPANKANOKจะพาไปดูครับว่า มีอะไรบ้างตอนนี้ สบายเลย
มัน ว่าครับผม
นั่นแน่ ไปเลยตรงไปเลยได้อยู่ รถยังไม่มา
ถอยแหละไปที่
เราจะปั่นในระยะทางประมาณ
50 กิโลเมตร
4 กิโลโดยประมาณไม่เกินนี้
4 กิโลเท่ากับกี่เมตร
ไปเลย
กิโลเท่ากับกี่เมตร
วิ่งชิดซ้ายชิดซ้ายรถมา ชิดซ้ายตรงไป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 ชิดซ้ายแล้วตรงไปรักษาเลนไว้อยู่ในเส้นรอยปะนั่นแหละไปเลยตรงไปเลย ไม่ต้องออกขี่ดีๆตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไป ไม่มีรถ ไปเลย ขี่รักษาเลนไว้
Okay.
ขี่รักษาเลนไว้ตรงไป
รู้นะครับว่า เราจะเป็นเลนกันอยู่
โอ้ทุ่งนาสวยงามมากเลยนะ ฝั่งขวาปลูกข้าวแล้วข้าวกำลังขึ้นสีเขียว
ใช่สวยมากครับแต่ฝั่งนี้แห้งแล้งมาก
ใช่ฝั่งซ้ายนี่ขังน้ำอยู่ปรับหน้าดินอยู่มั้ง
ตกช้าด้วยนะครับ เขาอาจจะแบบปรับตรงนี้ให้มันสวยงามขึ้นไงโดยการไม่ใส่อะไรเลย
ใช่ แต่ข้าวพวกนี้ไม่ใช่ข้าวไว้กินนะเป็นข้าวส่งโรงงานทำแป้ง
ยาฮู
พวกนี้เป็นข้าวทำแป้ง
ข้าวกินต้องแบบเป็นข้าวแบบ ผลิตมาจริงๆอะนะ
ข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ย
ใช่
มันเป็นพันธุ์ข้าว
พันข้าวกินได้
ใช่
พอเราเด็ดออกมาเสร็จปุ๊ มันจะเป็นข้าวเม็ดๆออกมาใช่ไหม
มันต้องเอาไปสีก่อน
ใช่เอามาสีก่อนมันจะมีเม็ดๆออกมาใช่ปะ
ใช่
แล้วเราต้องเอาไปอะไรรู้ไหม
อ่า
เอาไปอะไรฟ้าบอก
เอาไปหุง
ถูกต้องครับ เพราะว่าข้าวเหนียวก็ต้องหุง ข้าวก็ต้องหุงอย่างนี้
ใช่
ข้าวสวย
มันต้องไป
ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์ใครก็ไม่รู้นะ
นี่พวกนี้ก็เป็นเรียกว่าต้นสัก
ต้นสัก
ต้นสักปลูกข้างทาง
ฟ้ารู้จักต้นไทรไหม
ต้นไทรไม่รู้จักอ่ะ
ต้นไทรคือที่โรงเรียนที่ตกอ่ะมีด้วยนะต้นไทร
เหรอ
ใช่ตรงใกล้ๆโรงยิม จะมีต้นไทรมันจะมี อะไรไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นแบบสายอะไรไม่รู้มันเป็นไฟมาอย่างเงี้ย
เหรอ
ต่อลงมาอย่างเงี้ย
Okay.
ไป รู้สึกว่าเราใกล้จะถึงทางด่วนนะครับ นี่คือรถไฟโบราณนะครับขวามือเรา
ถ่ายดิ
นี่คือพญานาค
สวยไหม สวยไหมพญานาคสวยไหม
เก้าหัวนะครับพญานาคเก้าหัว ครบเลย
โอ้โหมีเก้าเลยนะ
ทุกคนก็นับดูดีๆนะครับ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสนามหญ้านะเราเล่นได้ตอนนี้กลายเป็นปักควายหมดแล้ว ปักควายมีม้า
แต่เมื่อ
นี่สถานปฏิบัติธรรมก็กำลังจะกลายเป็นวัดแล้วเขากำลังจะปรับปรุงให้เป็นวัด
ทำไมอ่ะ
ก็ให้มีพระมาอยู่แล้วก็จะได้มีวัดที่นี่
แต่จะมีมันมีคาราบาวในรักคนร้องคาราบาวที่มาจำได้ป่ะที่มีคนร้องคาราบาวมาที่เนี่ย
เออมีคาราบาวด้วยวันนั้นนะ
ใช่
<laughs> ป่ะไปกัน
ปี 2020นะ
2020อ่ะปีที่แล้วอ่ะ
ใช่นั่นแหละจุดที่เสียวที่สุด
ตรงนี้เป็นที่จะไปทางลัดอันนี้เราต้องอยู่ห่างคนให้ดีนะพี่หนก
ทำไม
เพราะว่าโควิดเราต้องอยู่ห่างๆคนอันนี้เป็นโบกี้รถไฟเก่า
โอ้ มาจาก2,000เท่าไหร่
ๆไม่รู้อ่ะนานแล้ว
1,988
เขาปลดระวางไม่ได้ใช้เขาก็เอามาตั้งโชว์
ใช่
ขี่ไปเลยเร็ว
โอ้โห ขี่ยาก
ขี่ไปเลยยางแข็งไปแล้วขี่สบายแล้วไปเลย
โอ้โหดาวผมขาว โอ้โห
ลงไปเลยไหลลงไปเลย
ตรงกลางไว้ โอ้ยดูตัวผมดิ สั่นเลย ป๊าป๊าดูตัวพี่เราสั่นเลย
ใช่ ทางมันขรุขระใช่ไหม
ใช่ทั้งค่ะ กรุกระ
ลงไป ลงไปเอง
รู้สึกว่ามัน
โอ้ มีวัวว่ะเดี๋ยวเราตรงเสาไฟเดี๋ยวเราหยุดก่อน
ใช่
ตรงไปอีกตรงไปอีก
โอ้โห
เรายืนกินน้ำแป๊บนึงก่อนเราเหนื่อยแล้ว
เขาเอาน้ำมาด้วยเหรอ
มีตรงไปเลย ดูดิมีวัวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
เราจอด ตรงนี้เลย <sighs> จอดดูวัว อ่ะพี่นกกินน้ำ บีบดิ อร่อยไหม อร่อยไหม ใช้ได้ ปิดปากให้เรียบร้อย เห็นวัวป่ะวัว
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากเลยใช่ไหม
ไป
พี่นกใส่มั่ง
รู้สึกว่ามันเริ่มนานแล้วนะครับเพราะว่า ทำไมอ่ะ
ให้พี่นกใส่มั่ง นี่ไง
พี่นกไม่
โอเคนี่แหละ
มา
<laughs> ป้าพักเหนื่อยมั่งไหนดิหันหน้ามาป๊าป๊าให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าใส่โอเคนั่นแหละไม่ต้องละอยู่เฉยนั่นแหละอยู่เฉย
อร่อยนะ บายยินบนนั้นระวังตกน้ำนะ
อืม อืม
นี่คืออาวัวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วัว
เฮ้ย มองเห็นเส้นนั้นได้เลยอ่ะ
ได้ ป้า
ถนนที่เราเคยมาเมื่อกี้นะครับ
พี่ดอกขี่ตามหลังถ่ายป๊าป๊ามั่ง
เอ๊
จะมีวัวนะ
ใช่
วัวเยอะเลยอ่ะ
ผมต้องชิดไว้นะ
เลยครับขี่ตามมาเลยครับพี่ดอก
ค่ะ ว้าว มีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวมาทางไหน เขาตรงไปเขาตรงไป โอเค ผมกลัวว่าจะตกนะแต่ผมไม่กลัวแต่ผม
มอเตอร์ไซค์มาเร็วมากเลยพี่ดอก
รถเร็วกว่ารถเร็วกว่า
เดี๋ยวพี่ดอกมาเร็วรถมอเตอร์ไซค์มาเร็วเร็ว
เขาเบี่ยงซ้ายแล้ว ขี่เลนกลางเหมือนเดิมครับ
สนุกไหม
สนุกครับ โอ้โห ถ้าขึ้นทางด่วนนี่ตายแน่ๆเลย ติดลมนะครับขึ้นไปไม่เข้าไปไม่ได้
เฮ้ย รถเก๋งเข้ามาในนี้ด้วยว่ะ
นะ
นี่ไง งง
นะ
รถเก๋งเข้ามา
ไหนรถเก๋ง ไหนรถเก๋ง
นี่รถเก๋งอ่ะพี่นกยกจักรยานขึ้นเร็ว ระวังตกน้ำโอเค
ทำไมรถเก๋งมันเข้ามา
นั่นแหละดิ
นี่คือรถเก๋งเหรอ
ใช่ มอไซค์มาให้มอไซค์ไปก่อน
อ้าวนี่มัน มอไซค์ขนรถ
ลงไป
มา พี่เดี๋ยวไม่กลัว
กลัว
ใช่ดูนี่
เอาเดี๋ยวลงมาเลย ซึ่ง
โอ้โห เหล็กดังเลย
Okay.
ปวดข้อศอกเลยอะ พูดจริงไม่ได้โกหกปวดศอก ใช่ อ๋อรถเก๋งมันเล็กไปมันเล็กไปเปล่า แต่มันก็พอดีพอถนนเลยอะ ทำไมขับไม่ใช่ซ้ายมือ โอ้โห มา โอ้โห โอ้ โอ้ เป็นบ้า โอ้โห ทางนี้ง่าย ไปครับไปครับ ไปครับ มา อ้าวแล้วทำไมเขากลับไป เย้ทางด่วนแล้ว ว้าว โอ้โห โอ้โหต้านลมเลยอ่ะ ขี่โคตรช้า โอเค ให้ป๊าป๊าถ่ายบ้าง
ได้ให้ป๊าป๊าถ่ายให้ ไป ไปเลยครับ ลงไปเลยPANKANOKลงไปเลย ตอนจะเลี้ยวดูทางด้วยว่ามีรถมาไหมทางซ้าย จะข้ามถนนก็ดูถนนด้วย ดูดิมีรถไหมดูดิพี่นกดูดิ ไปเลยไม่มีก็ไปเลย <laughs> ไป ระวังรถนะ อย่า
ไปแล้วไปเร็ว
ต้องแยกกับเพื่อนก่อนไปเล่นด้วยกันไม่ได้นะ ยืนห่างๆคุยกันได้
ไปไหน
บอกดีโชคดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
โอ้นายต้องเว้นระยะนะเดี๋ยวนายติดโควิดนะกาฟิล
กาฟิล
bye bye เจอกัน
ตัวเตียงเฮ้ยกินน้ำก่อน
เจอกัน
บ๊ายบายเพื่อน มาได้เวลากินน้ำแล้วครับ น้ำแล้ว โอเคได้เวลากินน้ำแล้วครับเมื่อกี้แบตหมดไปหน่อย ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนตอนนี้พ่อผมได้เปลี่ยนถ่านไว้แล้ว นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เหลือ43ครับ
โอเคดูนะครับ
เต็มหาด เป็นไงสนุกไหมไปปั่นจักรยาน
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งในช่องPANKANOKให้ด้วยนะครับ ก่อนลาไปให้พ่อผมกินน้ำก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เสร็จแล้วพ่อเราต้องกินน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะจบคลิปแค่นี้ ว้าว
K จื้อ
ยังไม่ได้เวลาสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องPANKANOKด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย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  ไปแล้วไปอย่าลืมกดช่องPANKANOKให้ถึง40 ล้าน sub นะครับไป